ให้เสียงพากย์โดย Kineki ดูนี่ทุกคน พบกับเจ้าหญิงแห่งนรกสุดน่ารัก ชาลีมอร์นิ่งสตาร์
ที่รักระวังหน่อยสิ
โอ้ ไงจ๊ะหนูน้อย นี่สำหรับหนูไงจ๊ะ
ฉันไม่คิดว่าเธอจะกินมันได้หรอกนะ โอ้หนูช่างน่ารักเหลือเกิน เธอเหมือนกับพ่อเปียบเลย
ขอบคุณนะ Belphegor ขอล่ะ มันยากที่จะอุ้มทั้งคู่หรอกนะ
เธอน่ารักจุง
น่ารักน่าชังอ่ะ
นายยอมรับคำแนะนำของฉันหมดแล้วนะ แจ่มมากเลย
เฮ้ยมึงพอเลยออสซี่มึงอย่ามาเกใส่กู
บางทีฉันควรจะเริ่มต้นชุด product ดีไหมนะ ฉันสามารถทำเงินได้มากโขเลยละ
ฉันขอตัวละ
เฮ้ยซาตี้นายจะไปไหน
เลิกเรียกฉันแบบนั้นสักทีเถอะ
ซาตี้เหรอโคตรตุ๊ดเลยว่ะ
มึงอยากโดนกูบีบกะโหลกให้เละคามือสักทีไหม
อุ๊ยโกรธใหญ่แล้วเว้ย
อย่าเพิ่งไปสิ อุตส่าห์มีเหล่าผู้นำมหาบาปอยู่กันครบทั้งที อยู่อวยพรให้ลูกฉันหน่อยสิ
จริงด้วยซานตี้จะเพิ่งรีบไปไหนสิ
ลูกสาวบิ๊กบอสอยากได้คำอวยพรจากนายด้วยนะ
เฮ้ยฉันไม่ชอบอะไรหน่อมแนมหรอก
รีบอวยพรหน่อยนะอ๋อ
ไม่ต้องทำเป็นเขินหรอกนะ
ซาตาน ฉันสั่งให้นายอวยพรชาลีเดี๋ยวนี้
เอาหน้าเอาหน้านานานา
เอ้ยงั้นก็ได้ ถึงจะไม่ชอบก็เถอะ แค่ครั้งนี้เท่านั้นนะ
เย้
โคตรอายชิบหายเลยโว้ย
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ